อ่ามันจ็อกกิ้งได้อยู่ มันยังจ็อกกิ้งได้อยู่ จับไปหุ่นจับไปหุ่น จับไป นู่นอย่าโนนะจับไปเอาเอาไป เอาไปเร็วๆอันนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เอา เอาหิ้วไปพุ่นพุ่นหิ้วไปพุ่น หิ้วไปหามามีพุ่น
ปล่อยโน่นปล่อยโน่น
เออหิ้วไปหามามี
เออวางมันลงวางลง
ป้ายุงกัดคอมาตัวไปเล่นเนี่ยทางนี้นี่ เห็นป่ะฮะไปแล้วบอก ไปแล้วไปแล้ว
โอเคเอาวางลงไอรอนวางลงให้มันออกจากถุง
เทออกเทออกลูกเทออก
มันออกมา
ปล่อยมันออกมา
ปล่อยออกมา
เฮ็ดบ่ได้ใช่ไหม เด้ออกแล้วนะ
Very good. โอเค very good good ขอบคุณครับ เอาเลยปุยเบิ่งแล้ว
บอกให้หมาเบิ่งปู
หมามาแล้ว โอ้ยไม่ปล่อยกล้ามันหนีบปุยหนีบดังปุยซะเนาะ
ดักไว้ไม่ให้มา
ดักไว้ ดักดัก เอ้ย
ปุยมันจะกินนะฮะ
กินเหรอ
มันของข้าวที่มันกินเนาะมันกัดหมดแล้ว
เอาเหรอ
มันมีข้าวด้วยมันมีกลิ่นข้าวเนาะ
ไม่เคยเห็นหมากินปู
คุณนาร้องเองเองจะไปขุดมันขุดเองไหนมันขุดในนา ร้องเองเองก็เองข้าวเดียววิ่งริ้วริ้วกัดพวก
เอรัน no no
He doesn't really want to eat the cow.
มันบอกว่ามันสิกินปู
ทำไมมานี่ ทำอย่างนี้นี่ไม่ให้มันมาเราทำอย่างนี้ นี่ นี่เอ้ย
เคลียร์มาเคลียร์มา
ทำโบปีน เออ
เออนี่นะ
เมื่อยเลยที่มัน
สูแล้วได้เมื่อยแล้ว <laughs> สูนแน่ยกกามจ้ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นะน้ำผูกให้
แม่ โอ้ตามไปด้วย
ผูกก็ดีดีกว่าข่าวเรียนเก่งนะลูกเด้อ
ปลาไปเลย
มาเทื่อหนาแล้วเว้าเล่ามันเป็น
อะไรฮะ
ให้แม่มึงสอนแน่ อืมมามันจังสิฮู้เรื่อง เข้าใจ
มาบ้านดูดูๆเด้อหาเงินได้ได้หลายเดี๋ยวมาบ้านดูดู
She some She said come here often.
ขอบคุณครับ <laughs> What did I say? สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
Thank you.
เออดี
เออติดเลย
Another, come on.
กูเปิดไฟเปิด
ดีกันละเนาะมาลูกหลานมาโอ้ยเนาะโอ้ยมาเด้
Put put this like this, okay?
อแขน
Look.
แขนลูกสาร
Look, Aaron.
หลานไส้ข่อยเนาะ
Aaron. Look at me.
อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อลูกเด้อ
Do like this. Good job.
อัน บักลาก็ใหญ่ไว้ๆแล้วก็มาหาพ่อใหญ่อีกเด้อ มามาดู
She go to fan and come see grandpa.
ดูเด้อลูกเด้อเรียนเก่งๆเด้อ ให้ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเพิ่นเด้อลูกเด้อ
Say thank you.
แม่
Say thank you.
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
Say ขอบคุณครับสิ
จะเป็นเป็นตาสร้าง
มันหายใจบ่ออกเอื้อยมันอันจะฟุดมัน
บ่
มันมันเป็นหวัด
เป็นหวัด
ขอบคุณครับ
ตาลอยๆแล้วเนี่ยสิเอายาหยังให้กินน้อ
เออ
You're not Aaron.
โตโตโตอุ่นๆได้นี่
อืม
Who are you?
จะโตเป็นอุ่นๆ
Cameraman. Say ขอบคุณครับ
อืมโอ้ยมากแต่แม่นี่แหละเว้าเก่ง
Hey, hey, down, hey, party.
ปลูกแน่นๆเด้อ
ถ้าเสด็จแม่ข้าพระองค์เลย
No, like this.
ให้ดูแลลูกผู้ขาดจงจะดีไม่แห้ง
Party.
ไปทางใดก็ให้ปลอดภัยความเจ็บจะได้ความไข้จะมีลูกผู้ขาปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้อย่างนั้น จะไปถ่ายรูปให้ผัวตัวมา
ปลูกแขนเดียวบ่หรือปลูกสอง
เอา สองก็ได้
คือเส้นน้อยแท้
เฮ็ดตั้งหา
ตีพาน้องมาดิ
ถ้าเสด็จแม่ข้าพระองค์ ให้ลูกผู้ขามีโชคมีชัย ให้หั่งให้มี มีแน่ใดก็ ให้ใจลูกผู้ขา ไปมากให้ปลอดภัยอยู่ดีมีแห้ง
เออ โอเค
เด้แต่พระองค์เลย ไว้คุ้มครองลูกผู้ขา ความเจ็บจะได้ความไข้จะมี ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้อย่างนั้น การไปมากให้พ่อแม่ แม่พระพระองค์คุ้มครองอยู่ดีไม่แห้ง
Hey, look at me!
จะสิ มีสุขภาพแนวใด
Look at me, Patty. No, no, no. No, I feel like that. Look at me, Patty. Look at me.
แม่พระพระองค์จงคุ้มครองลูกผู้ข้าเด้อ ให้อยู่ดีไม่แห้ง
Ah, oh, so
อย่ามีสิ่งใดมาคุ้มครอง
what are you doing?
ให้ปกปักรักษาลูกผู้ข้าจงมีความสุขตลอดไป
อืมขอบคุณครับ
อาลูกกุมารบัดนี้
Come on.
What?
Your turn.
I got two.
Yeah, you can have again, have more.
Grandpa will give you more, okay?
Oh my god.
Okay.
เอ้ย
Like this. One like this.
นั่งลงสิลูก Sit down.
Yeah. Sit like this, okay?
เด้
Your knees.
คุ้มครอง ลูกผู้ขาหลานผู้ขาอยู่ดีมีสุข
It's okay.
ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี ให้ลูกหลานเด้ปรารถนาสิ่งใดให้เจ้าสม สมใจนึกใจฝัน อืม เจ็บได้ไข้บ่มี ไปเดินมาให้สะดวก ยัง
Okay, switch.
อืม เด้ แม่พาพระองค์คุ้มครองเขาอยู่ดอกลูกเอ้ย ไปใช้ก็บ่มีความเจ็บใจ ได้
My dog in the phone.
เอ้ ย
Why are we now?
เออ ให้อยู่ดีมีสุข เด้ บักหลาเรียนเก่งๆเด้ ให้พ่อแม่ได้เพลงได้อิงเด้อบักหลาเด้
Get this.
เจเดนเจเดน
Look.
เจเดนมา
Jaden, come here. Come on. Your knees. Get like this. Jaden. Your knees. Okay, this this one up.
เด้แม่ พาองค์เอ้ย
Like this. Look.
ให้คุ้มครอง ลูกหลานผู้ขา
No, not like this.
อยู่ดีไม่แห้ง
Like this, look.
ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีไปให้ ปลอดภัย
Not like that. Like this.
ให้เรียนเก่งๆลูกผู้ขาเรียน
Look at me.
พ่อก็บ่เห็นหูคือ
Let's turn around.
กันล่ะ
Look. Mm, come on. Look at me.
Change.
Uh-uh, no.
เด้ลูกหลานเด้
Hey, look at me.
เรียนเก่งๆ
Look at me.
เด้
Look at me. Look at me.
ให้แม่ป้าพระองค์ คุ้มครองเฮา
Look at me.
เจ็บบ่ได้ไข้บ่มีไปมามีความสุขตลอดบ่มีความทุกข์ อ่า
Look
This,
at me.
this.
Ring, ring, up.
<laughs>